สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอพูดอีกสองเรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเบสนะครับ โปรดอย่าลืมว่าในพระคัมภีร์นั้นมีแค่สองข้อเท่านั้นที่พูดถึงและพรรณนาบรรยายถึงยาเบสนะครับ แต่ว่าพี่น้องครับ ในวันนี้จะพูดถึงเรื่องยาเบสในเรื่องของความเชื่อและการอธิษฐานนะครับ เราเห็นว่าการมีชีวิตเหนือคนทั่วๆไป ก็คือเราต้องมีความเชื่อที่เติบโต ไม่เพียงแต่เราจะเห็นว่ายาเบสนั้นมีชีวิตที่มีความทะเยอทะยานมีความภาคเพียรพยายามครับ แต่เรายังเห็นความเชื่อที่เติบโตของเขาด้วย จากพระคัมภีร์สองข้อที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับในหนึ่งพงศาวดาร บทที่สี่ข้อเก้าถึงข้อสิบนะครับ เขามีความเชื่อมากมีความไว้วางใจและเชื่อในพระเจ้าอย่างลึกซึ้งครับ และด้วยเหตุการณ์ที่เขามีความเชื่อ จะนำไปสู่ความอธิษฐาน เป็นนะครับการที่คนเรามีความเชื่อพอที่จะนำไปสู่การอธิษฐานและคาดหวังคำตอบได้ พวกเราเองก็เหมือนกันนะครับเราต้องมีความเชื่อ พอ ความเชื่อที่พัฒนาความเชื่อที่เติบโตยิ่งใหญ่ พอที่จะ นำไปสู่การอธิษฐานและคาดหวังคำตอบ ตัวยาเบสเองนั้นเหมือนกับเป็นมิชชันนารีครับ มิชชันนารียุคบุกเบิก พี่น้องครับ ทำให้เราถอยกลับไปในประวัติศาสตร์คริสตจักร งานมิชชั่น มีคนหนึ่งครับเป็นผู้นำที่มีชื่อเสียงมาก ก็คือท่าน อาจารย์วิลเลียมแครี วิลเลียมแครีนี้ เป็นผู้ที่กล่าวคำที่โด่งดังมากครับ ท่านกล่าวว่า จงพยายาม ในสิ่ง ยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า จงคาดหวัง สิ่งที่ยิ่งใหญ่จากพระเจ้า โปรดฟังอีกครั้งครับ วิลเลียมแครี กล่าวว่า จงพยายามในสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า จงคาดหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จากพระเจ้า วิลเลียมแครีพูดคำนี้ มันเป็นเรื่องที่ท้าทายแบบสุดๆเลยจริงไหมครับพี่น้อง กลับมาดูที่ชีวิตยาเบส พระคัมภีร์นั้น ได้ให้ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับชีวิตของยาเบส ไม่มีที่ไหนครับ ที่ระบุว่ายาเบสมันมีความสามารถพิเศษ หรือ gifted นะครับหรือมีพรสวรรค์หรือมีของประทานใดๆพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเขาร่ำรวยหรือมีการศึกษา ยาเบสนั้นเป็นเด็กที่เกิดมา และทำให้พ่อแม่เจ็บปวด แล้วพ่อแม่ก็ตั้งชื่อ นะว่าเจ็บปวด แกเป็นคนที่นำความเจ็บปวด ชีวิตแกจะอยู่กับความเจ็บปวด เขาเป็นเพียงชายธรรมดาธรรมดา แต่ เป็นชายธรรมดาเป็นคนธรรมดา ที่มีความเชื่อที่ไม่ธรรมดา เขาอยากจะหลุดออกจากความเจ็บปวดนี่แหละครับ ความเจ็บปวดที่เป็นรากขมขื่นตลอดชีวิตของเขา เขาหลุดเพราะว่าเขาเชื่อ เขาเชื่อว่าพระเจ้ามีพระทัยมีพระลิขิต มีวัตถุประสงค์ที่ดีมากกว่าความเจ็บปวด และความเชื่อนี่เองนะครับ พี่น้องครับเราเองหากมีความเชื่อ เราก็คงจะไม่กังวล ว่าเราจะขาดอะไรอีก แน่นอนครับอย่าขาดความเชื่อครับถ้าเราจะขาดอะไรขาดได้หมดแต่อย่าขาดความเชื่อ พระเจ้า จะทรงประทานพลังที่จำเป็นให้เรา ผ่านทางคนที่เชื่อผ่านทางความเชื่อของเรา พระเจ้าจะประทาน พลัง อำนาจพิเศษที่จำเป็นให้กับเรา ถ้าเราเชื่อพระองค์ พระเจ้าชอบใช้คนธรรมดาธรรมดานะครับ ที่เชื่อในพระองค์ พระเจ้าชอบใช้คนที่ มีชีวิตที่ขมขื่น มีชีวิตที่เจ็บปวด มีชีวิตที่ เป็นโรคร้ายมาก่อน มีชีวิตที่ซึมเศร้า พระเจ้าใช้คนเหล่านี้ครับ และผมก็ชอบใช้ด้วยเพราะอะไรครับเพราะคนเหล่านี้ แท้จริงแล้ว ด้วยความสามารถของเขา เป็นไปไม่ได้เลยที่จะรับใช้พระเจ้าและทำงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แต่พระเจ้า ใช้คนเหล่านี้เพื่อที่จะ ถวายเกียรติพระองค์เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า คนที่ ต่ำกว่ามาตรฐาน คนที่สังคมดูแล้ว ไร้อนาคต คนที่คนทั่วๆไปมองว่าเขาไม่มีคุณค่า แต่เมื่อคนเหล่านั้นครับ เขาถวายตัว มารับใช้พระเจ้า เปรียบเสมือนกับเป็นปลาสองตัวและขนมปังห้าก้อน อยู่ในพระหัตถ์พระเยซู เกิดผลทวีคูณมากมาย สามารถเลี้ยงคน ห้าพัน คนได้ พี่น้องครับชีวิตของเรา ผมอยากจะเปรียบเสมือนกับเป็นปลา สองตัว และขนมปังห้าก้อน พี่น้องครับเมื่อเราเป็นปลาและเป็นขนมปัง หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระหัตถ์ของพระเยซูแล้วแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแน่นอนก็คือพระเจ้าพระเยซู พระองค์ทรง สามารถทวีคูณ ทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเราจะเป็นพรกับคนอื่นๆมากมาย พี่น้องเห็นไหมครับว่าบางคนที่เก็บพรสวรรค์ไว้ เก็บของประทานไว้ นะครับนั่งเป็นคนเชียร์มวยอยู่ข้างสนาม คนเหล่านั้นครับ เขากำลังเชียร์คนธรรมดาคนธรรมดา ที่กำลังขึ้นไปชก กำลังลงเตะ ฟุตบอล แต่เพราะคนธรรมดาธรรมดา ที่ยอมให้พระเจ้าใช้ คนที่ดูเหมือนว่าจะต่ำกว่ามาตรฐาน ที่พระเจ้าจะใช้เขาได้ เมื่อคนเหล่านั้นถวายตัว อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เขาเชื่อพระเจ้า พระองค์จึงใช้เขาเหมือนกับที่ใช้ยาเบส ยาเบสนั้นเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่เจ็บปวด แต่มีความเชื่อไม่ธรรมดา นั่นคือสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้น ทั้งในประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์และทั้งในประวัติศาสตร์ของคริสตจักร อีกประการหนึ่งนะครับที่จะเป็นข้อสันนิษฐานที่เป็นไปได้อย่างมาก จากคำที่พูดว่ายาเบสที่เป็นภาษาฮิบรูที่แปลว่าเจ็บปวดนั้น พี่น้องครับมันเป็นเหมือนอะไรที่กำลังบ่งบอกว่า ยาเบสนั้นอาจจะมีความพิกลพิการประการใดประการหนึ่ง หรือ ไร้สมรรถภาพในบางด้าน ของชีวิตของเขา ถ้าจะถามพวกเราในทุกวันนี้ว่า มีแม่คนไหนไหมครับที่ ตั้งชื่อตัวเองว่าไอ้โง่ นะครับ หรือ ด่าลูกว่า ไอ้ปัญญาอ่อน คงไม่ใช่นะครับ ถ้าแม่คนนั้น ไม่บรรลุโทสะจริงๆแท้จริงแล้วความปรารถนาที่แท้จริงแม่ทุกคนอยากให้ลูกฉลาดนะครับ ไม่ว่าลูกว่าแปะยิง หรือไม่ว่าลูกว่าโง่ เรามาดูแม่ของยาเบสนะครับ ตั้งใจมากๆเลยที่จะตั้งชื่อให้ลูกตัวเอง เพราะว่าเขาคงจะไม่ชอบลูกคนนี้เป็นอย่างมากนะครับ เขาเลยตั้งชื่อลูกว่า เจ็บปวด เพน เวลาที่เพื่อนๆของลูก เจอยาเบสบอกว่า ไอ้เพนมาแล้ว นั่นไง ตาตาเจ็บปวด ไอ้เจ็บปวด ชื่อของยาเบสนั้น ย้ำเตือนเขาตลอดว่า เขาอาจจะไม่เป็นที่ต้องการ หรือไม่เป็นที่รัก ของครอบครัว แม้แต่การถือกำเนิด ของยาเบสก็สร้างความทุกข์ให้กับคนอื่น แต่อีกด้านหนึ่งพี่น้องเห็นไหมครับว่ายาเบสนั้นกลับเข้มแข็ง เอาชนะความพิกลพิการ ความด้อยค่าต่ำต้อย เพราะอะไรครับเพราะว่าความเชื่อในพระเจ้าของเขา ความเชื่อในความสัตย์ซื่อของพระเจ้า เชื่อในความเมตตาของพระเจ้า เชื่อในความรักมั่นคงของพระเจ้า แม้ว่าประสบการณ์ในอดีตของยาเบสนั้นจะเจ็บปวดมากนะครับ ยาเบสยังมีความเชื่อและเอาความเชื่อเนี่ยเป็นเครื่องมือที่เขาจะมองไปข้างหน้า ภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ ตะเกียกตะกายทะเยอทะยาน ทะเยอทะยานภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต พี่น้องครับวันนี้ผมจะจบอย่างนี้ครับว่า เป็นคำถามว่าความทุกข์ยากของเรา คืออะไร ความเจ็บปวดของเราคืออะไรครับ รากขมขื่นของเราคืออะไรครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับร่างกายไหม หรือเป็นเรื่อง เกี่ยวกับจิตวิญญาณครับ หรือเป็นเรื่องในอดีต ที่เราอาจจะมีความเจ็บปวด หรือวัยเด็กที่ไม่มีความสุข หรือแม้กระทั่งงาน ที่ล้มเหลว งานที่นำมาซึ่งความเครียดความกังวลใจ ความหงุดหงิดหัวเสีย หรือชีวิตแต่งงานที่อาจจะล้มเหลว หรือเราผ่านผิดหวัง มากๆผ่านการผิดหวังมาโดยตลอด พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ พระเยซูตรัสว่า ทุกสิ่งเป็นไปได้ สำหรับคนที่เชื่อ มาระโกบทที่เก้าข้อยี่สิบสามนะครับ ทุกสิ่งเป็นไปได้ สำหรับคนที่เชื่อ ผมขออนุญาตพูดซ้ำอีกครั้งครับ ทุกสิ่งเป็นไปได้ สำหรับคนที่เชื่อ อยากให้พี่น้องพูดตามผมนะครับพร้อมๆกันนะครับ ทุกสิ่งเป็นไปได้ สำหรับคนที่เชื่อ อาเมน